รักษาสุขภาพไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์ เน้นกินผัก แต่ผักไม่ได้ปลูกเองนึกออกไหม ก็ไปซื้อผักเขามากินว่าเนี่ยปลูกกินสลัดกินอาหารคลีนปรากฏว่าโอ้โห กินยาทุกวัน รู้ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญ ว่าพี่น้องเราใช้ยาเยอะมาก ผมก็เลยมานั่งอันนี้ผมคิดเล่นๆของผมคนเดียวนะ ตกลงเราเป็นเกษตรกรหรือเป็นฆาตกร นะ คือเราทำโดยไม่ บัญญับัญญังเราเอาจะรวยอย่างเดียวเอา ได้อย่างเดียว ใครจะเป็นอะไรไม่รู้ อย่างนี้มันก็ไม่ใช่เนาะ อันนี้ก็ ฟังแล้วน่ากลัว นะครับ ทีนี้อย่างว่าเนี่ยยิ่งเราผลิตของกินนะ เราต้องซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคเราต้อง ทำของที่มีคุณภาพเนาะ ปลอดภัย ให้กับคนกิน นะครับอันนั้นเป็นคุณธรรมสูงสุดเนาะ
ผักชีไทยไปขายที่ตลาดขอนแก่นตลาดศรีเมืองทอง คือเราจะปลูกทุกอย่างมะเขือ พริก เมื่อก่อนก็เข้าตลาดนัดที่บ้านเริ่มต้นจากตลาดนัดที่บ้านก่อนหลังจากนั้นก็จะมี ญาติกันเขาก็มาเรียก เราไปขายผักชีกันไหมคือไปวิ่งกับเขาก่อนคือเขาปลูกเยอะ เราก็เริ่มต้นจากตรงนั้นมาเราก็เริ่มไปขายที่ตลาดศรีเมืองทอง ได้ประมาณ2 ปี บริษัททีมผู้ตือหัวหน้าเสน่ห์เนี่ยก็แกก็เลยเข้ามากลุ่มของเราจะปลูกโมโรเฮยะก่อน ตอนนี้หัวหน้าเสน่ห์ก็ จะทำพริก มะถั่วฝักยาวแล้วก็จะทำพริกตอนนี้นะคะคือเรา ทำเป็น3ขยักอยู่ตอนนี้ค่ะ คือเราก็เริ่ม ถั่วฝักยาวกำลังจะออกค่ะตอนนี้ <laughs> ส่งประเทศญี่ปุ่นค่ะ โมโรเฮยะก็ทำง่ายเป็นพืชที่ทำง่ายมากจากตามประสบการณ์ คือเราทำผักชีเราก็ทำยากเราจะต้องวิ่งไปส่ง แต่ราคาขึ้นลงตามท้องตลาดของผักชีไทยนะคะ แต่ที่บริษัทก็ประกันราคาคือเรา แล้วตอนนี้ก็เริ่มจะปลูกพริก ก็เตรียมพันธุ์กล้าไว้แล้วก็ เตรียมแปลงไว้แล้วส่วนหนึ่งทำได้ตอน ของตลาดที่เราทำคืออาทิตย์หนึ่งถ้าเรามีผลผลิตเยอะเราก็ได้เยอะ ก็เริ่มจะปลูกพริกแล้วค่ะ ก็หนองสังก็ ตำบลหนองสังก็จะเริ่มเป็น ร่วมมือกับบริษัททีมฟู้ด แต่บริษัทอื่นๆ ถ้าสนใจก็เชิญได้ที่หนองสังนะคะ บ้านใกล้ๆกันเขาก็ปลูกเยอะเหมือนกันเขาส่งห้าง ส่งโลตัสประมาณนี้ สามารถเข้าไป ชมได้ไปดูแลได้ไปติดต่อได้ จะมีเยอะอยู่ค่ะตำบลหนองสัง เป็นส่วนมากจะทำปลูกผัก ส่วนมากบ้านการเขาก็จะทำส่งโลตัส ก็สามารถไปแวะชมแล้วก็ไปส่งเสริมได้ หรือจะไปซื้อ หรือจะไป ต่างๆเยอะแยะที่นั่นสามารถที่จะทำได้ค่ะ เชิญชวนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
กับอำเภอคอนสวรรค์บ้าง ตลาดนัดครับแม่ค้าตลาดนัด ส่วนมากจะเป็นแม่ค้าตลาดนัดแล้วก็เราก็ไปขายเองตาม ตลาดต่างๆ ครับเดี๋ยวนี้ผมยังจำหน่ายอยู่ที่ หน้าสำนักงานเกษตรจังหวัดซึ่งผู้ว่าเพิ่งเปิดไปเมื่อกี้นี้ก็ออกบูธอยู่ตรงนั้น ครับเพราะว่าเป็น สมาชิกผักปลอดภัยของชัยภูมิครับ ซึ่งส่งเข้าประกวดระดับจังหวัดได้แปลงใหญ่ ระดับหนึ่งของจังหวัด ครับเพิ่งได้รับรางวัลไปแต่ของเราผลิตผักทุกอย่าง แล้วก็ของเราเป็นที่ น้ำ ไม่หมด เราไม่ได้รอเพราะเราใช้น้ำใต้ดิน ผมคิดว่า ฟังทาง ท็อป น่าจะทำได้ ครับ แล้วผมก็ไปดูงานมาหลายที่ อย่างไปวังน้ำเขียวกับทางผอ.มา สมาชิกผมทั้งหมด 40-50 รายอ่ะ ผมจะนัดประชุม แล้วก็มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ ผลิตให้ได้ สำหรับผักให้มันปลอดภัยจริงๆ
ก็อยากจะ ไหนๆว่าเราวันนี้เรามาพบกันเรามาเจอเรื่องดีๆเนาะ ทั้งฝั่งผู้ประกอบการทั้งฝั่งพี่น้องเกษตรกรเราก็อยากจะ เห็นเรื่องดีๆเหล่านี้แล้วก็ถ้ามันเป็น อะไรที่เป็นรูปเป็นร่าง ชัดเจน เราก็พูดง่ายเรา โฆษณาประชาสัมพันธ์ได้เนาะว่าโอเนี่ยเรา ในมุมของผู้ประกอบการเราก็ถือว่าเรามาช่วยพี่น้องเกษตรกรในส่วนของ